ฮะ โอ้นั่งนั่งเหรอ ฮะ โอ้นั่งนั่งเหรอ โอ้ยนั่งนั่งนั่งเอ้ยหล่าสินั่งเอ้ยหล่าสินั่งฮึบอึบเอ้ย เน่เน่เน่ เน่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  อันนี้เต้าเพชรนะคะอ่ะเน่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  เน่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  ยังไม่ได้โทรหายายหนูเลย โทรหายายหนูไม่ติดเลยเมื่อวานนี้ อืม โอ้นั่นไอ้หล่าฟังเสียงนกห้องเนี่ยนกอีหยังคือห้องว่ากิ๊บพะนะ กิ๊บ มาแล้วนี่ไง นี่ไง กระต่ายน้อย ต่ายน้อย ต่ายน้อย เพอึนะคะเดี๋ยวจะเอา เอาไปอาบน้ำแล้วนะคะ
เอายังใส่น้ำปลาใส่จังมาแล้ว
จุ้ง ฮะ ไม่แม่ให้เขาคนละตัวเลย ถ้าเขาจะกินเขากินเลย เอาอย่างกับย่าลูกสวัสดีจ้าด้วยนะ <laughs> เอาไหมเอาไหม
เอา
หนูเอากุ้งไหมลูกอะ
เพชรเอาไหม
โอเคเอากุ้งไหม
เพชรเอากุ้งไหม
จ้าจ้าก่อนลูก
ก่อนลูกจ้า
เออเออเออไปห้องโอ้ยมือถึกไหมเออ
มาเลยพี่พลอย พี่พลอยมาเอากุ้งเร็ว
หนูกินจุ้ง อืมจุ้งจุ้ง เอาไปเอากุ้งไป
没有人没。
โอ
มาเอามาเอา
้ หมอมหมอยังไม่
มาเอากุ้งเร็ว
โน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 
ไม่กินใช่ไหม
โนไม่ต้องมาเล่น ไม่ต้องมาเล่น
อร่อยไหม
จ้ากินเลยลูกกินเลย กินเลยค่ะกินจุ้งจ้ากินเลยค่ะ
ปูน
จ้ากินกุ้ง <laughs> กินกุ้งไหมลูกน่ะ กุ้ง มันต้องเย็บเข้าอีกก่อน ชุดนี้
อย่าออกไปข้างนอกเด้
อย่าออกไปเด้อละ
อ
บอกไปหรอกวะ คอยบอกให้ฟังว่า รถคันนี้มีคลิปนะคะพี่น้อง ถ้าเสียเอาไปตลาดเอาไปว่าได้ขี้ว่าเป็น <laughs> เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยร้องขับรถคันนี้แล้วขี่ไปถามย้ำเพิ่นเบิ้ง เกิดมีที่ เทศบาลนะเขาจะได้มาเฮ็ดให้ จ้า เมื่อคืนตาหักหลาย หูงานคักมันบ่จ้ะอยากนอนนี่ค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ อยากนอน เออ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 แทงรถอีพ่อลูกแทงรถอีพ่อ เอ๊บแมวเนี่ยเอาเช็ดทั้งรถบ่เนี่ยเอา เอาจอมยุดข่อยเอาแม่มึงนี่ยายอ่ะ ยายไม่เอาขยะไปทิ้งอ่ะดูสิคะ ยายตักแล้วยายไม่ทิ้งอ่ะยายบีมาเลย ยายบีจ๋า มาดูผลงานเจ้าเร็ว เอามาเลยค่ะมาเก็บเลยค่ะเด็กเขาจะเล่นค่ะมันมีเด็กซนค่ะ เด็กซนทำแล้วต้องทำให้ทิ้งขยะไปเลยไม่มาถูตรงนี้ลูกยายมาพามาถูมา บอกว่าอย่าจิกวดบ้างหนูแม่แม่บ้างเนี่ย พูดน่ะไม่กวดแล้วยาย ยายบีเอ้ย กวดแล้ว เออ เออกวดแล้วเรียบร้อย อีหลาจะไปเล่นอีหลาจะไปเล่นแน่นั่นน่ะ
มานี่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 
ทิ้ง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 มา มาอีหลาถูอีหลาถูทั้งนี้อ่ะ อ่ะเอามามามาถูทั้งพี่ อ่ะถูถูอ่ะถูไปเลยลูกไป ถูทั้งนี่ถูทั้งนี่ขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตจะเดินใหญ่ขึ้นนั่งนอนเบิ่งแหละอึ๊บนี่ เอาไปถู เออเห็นบ่ลูกเห็นบ่ อู้ นั่นนั่นมันร้องยังไง เก็บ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  เฮ้ย อู้อู้อู้เออเฮ้ยเครื่องบิน มันร้องร้องไงลูก กิ๊บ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 อย่างนี้เหรอ เฮ้ย